ตอนนี้ก็คนกับบางก็คือกำลังเข้าไปอ่าสรงน้ำพระเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าลูกเอาโมไทยนี่ดีนี่เอ้ย ความเจ็บจะสู้ได้ ลูกบ่ได้ ลูกบ่ได้ลูกบ่ได้
หลังน้ำเลย
ย่างน้ำหลังว่า
ตอนนี้กำลังอ่าลงมาวัดเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีว่าสุคนเด้อ
กำลังสิลงเนาะ สบายดีปีใหม่เด้อ
ยากมาหลังอุ้ย นี่จะลงจากที่นะ
ได้บอกคนพูดบอก ได้ฝ่ายใหญ่บอก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ่อยภาพไปได้เขียน โคก บ๊ายบาย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนถ่ายรูปนี่กะ
ธังสรณังคัจฉามิ สังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังสรณคมนังนิธิตัง
ไป
กาสะมาภเต ปานาธิปตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือมา อยู่ในวัดเลยเนาะบัดนี้ก็คืออยากมาซ่าในจักหน่อยเนาะแขกคนถือว่าหลายผู้หลายคนมาเนาะบัดนี้ อ่าตัว ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่ากราบเนาะ ก็คือมีอ่าพระหลายองค์เพิ่น มาจากบ้านอื่นแน่เนาะ โอ้ยเพิ่นไปก่อนเนาะไปเบิ่งย่อก่อน ดิ่วก่อน ฮ้อนได้เจอชิฮดก่อนเพิ่นได้นี่เนาะ
อย่าลืมมานั่งขึ้นมาฮอดไม่ออกเด้อไม่ออกฮอดเดี๋ยวนี้ ฮอดมี อะไรสิเลิศสิ
ไปสิมาไปสิมา สิได้เอาเข้าไว้อีกนี่ ถือว่าหลายคู่หลายคนเลยนะพี่น้องเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ตอนนี้ก็คือกำลังอ่า ไหว้พระรับศีล
มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนา มิ นวันทามิพันเต เต ติยังสัพพัง
ทาทา
อาเน
เน สุปนิติตังสา
สุปฏิทิตังสา
ริ
คตา
คตา ตุมหาโพ
ตุไมหังโพ
ธิงพุทธ
ธิงพุทธรูปังสักการังสัทธา
รูปังสักการัง อากายาสา
วจสา
วนาสา
มนัสสา
วัน เจ
เท
ว
ว
วันทา
วันทา
เมเต
เตต
ตถากเตสยาเน
ถา คเต
อาสาเน
เน
ทา
ธา
เน
เนกมเน
เน จาปิสัพพ
จ ปิสัพพ
ทา
ทา วันทามิพันเตสัพพังอป
เตสัพพังอปาราตังกม
ราทังขมัท
ทะเม
เม
ปันเตมยา
เต มยาก
กตัง
ตังปุญญังสามินา
ยังหามินาก
อนุโม
ตัง ทิตาพังสามินากตังปุญญัง
ทิตาพัง ปุญญังไม
หันทาตา
หันทาตาพังสา
พังสา ธุ
ธุ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
สา
สา
ธุอนุโม
ธุอนุโม ทาม
ทา มิวันิทามิพันเต ต่อไปก็ จะได้อาราธนาเนาะนิมนต์พระพุทธรูปเนาะเพื่อที่จะลงไปสงเนาะ เว้ากำลังก็ได้เด้อศรัทธาคนโยมเนาะแม่ครูอาจารย์ก็ดี ขอเป็นผู้นำศาสนาไป สิทธิ์ในที่นี้เนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อุกาสา พันเต ภะคะวา อะยังกะโล คิมหัน คิมหันตา อุตุปะระ สัมปโต อิสามะคะ วันตัง อภิสินตุง สกจัง อาราธนังกโรมา ข้าแต่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอประทาน พระโอกาส เวลานี้เป็นหน้าฮ้อนหรือว่าฤดูฮ้อน พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออาราธนา พระพุทธรูป ลงสรงน้ำด้วยความเคารพอย่างสูง สาธุสาธุอนุโมทนา
เก๋
แรงเนี่ย
กำลังกะเตรียมเสียง อ๋อ
เก็บรถได้ย่างเอ้ยเปียกมีเงินซื้อใหม่ได้ อุ้ยไปเว้าได้ บ่เลยระวังระวังน้ำบ่ได้ได้
ตอนนี้กำลังเริ่มพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มเข้าไปพดพระสงฆ์พี่น้องเลย อ่าตัว เนาะ
จักผู้กะจักผู้ย่าง
คนกินบึ้มบึ้มแล้วบัดนี้ ชีอ่า แซงกันอันลัดคิวกันแล้วตะพึดตะพื้อแล้วบัดนี้ ก็เริ่มลังเล่เทเข้า มาพดพระสงฆ์พี่น้องเลยเนาะ เสียงผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว คือตอนนี้ก็ยังรอคิวไว้ทั้งคนเขาก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวแววสิเข้าน้ำหลังเพราะว่ามันหลายคนโพด ถ้าเป็นลูกหลาก่อน เพราะมันหลายคนเกินไปโอ้มานี่ก็เหลือบเซง
ไปเปิดหากัน
เสียงผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กน้อยเด็กเล็ก สาวซ้ำน้อยผมแดงผมดำ สงกรานต์มาแล้วก็ได้ อ่า ตอนนี้กำลังเริ่มเทเท กันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะสงพระสงเจ้าพี่น้องเอ้ย เสียผู้สาวผู้หนุ่มผู้แพ้วฮะ เนาะ หลายคนพี่น้องเอ้ย จุ่มๆกันอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้ สาวสาวแววก็คือสิบ่ได้เข้าไปใกล้นะเพราะว่าหลายคนบ่พี่น้องเอ้ยสิซิ่งกันเข้ามันสิแหย่กันแออัดกันโพดเนาะ นี่ก็สบายอยู่แล้ว เรื่องของผู้ใด นั่งก่อน เบิ่งกะ เพิ่นน่ะพาลงพุ่นบ่
ลงโพดอยู่ลุม
โอ้ ลงหมดอยู่ลุมพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้เอาพระลงไป รถอยู่ข้างล่างเนาะ โดยสบายดีอ้าย บ่เห็นแต่ดนแล้วเนาะ หาก็เห็น อ่าเนาะตอนนี้ก็คือยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ตัดภาพมาวันนี้ก็พ่อบ่าวตุนเพิ่นสบายดีไอ้ตุน้
โอ ย
โดยเนาะสบายดีมื้อนี้ก็มากับครอบครัวเพิ่นเนาะนี่ก็เป็นลูกชายลูกชายกกบ่นี่
สบายดีเจ้า ด้วย <laughs> ลูกชายกก
แล้วก็ลูกชายหล่าบ่โอ้คนแรกนำ
คนแรก ลูกชายหลาก็สิอยู่นี่แหล้วบัดนี้
โอ้
<laughs> อ่าก็ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
ยังบ่แม่นหล่าดอกเนาะ ยังสิได้อีกอยู่ดอกว่าตัวหล่ออีหลีเนาะลูกเพิ่นก็ได้
เนาะ เจ้า ฮะ
เราก็พอนะเนาะ
หล่อแต่น้อยอีหลี
นะ เนาะเฮงบ่มีเงินอยู่ชมหลายเห็นว่ากันได้
<laughs> พอได้อัน พอได้กินเป๊ปซี่มื้อสงกรานต์นี่
น้อย <laughs> บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
เออซื้อจังไดก็ มื้อนี้นะบ่ได้ไปดอกมื้อนี้
เจ้า พักผ่อน
แม่นทางอ้ายได้ซะ
กะพักเบิ่งแล้วก็ส่งพระแล้วนี่ก็ว่าสิเข้าไปหาทั้งตู้แม่อยู่
เออ โอ
โด้ยไปรดน้ำดำหัวเพิ่นพุ่นละ
แม่นแม่นเนาะก็คือ
ขอพรเพิ่นพุ่นละ
มื้ออ่ามื้อดีมื้องามเนาะ
เจ้านั่งกับเจ้าล่ะมืองามยามดีก็จังว่าล่ะเนาะก็
มื้อปีใหม่
อ่าปีใหม่ลาวเฮาพี่น้องเอ้ย
ชื่อ แม่นเนาะอ่าอวยพรซะเจ้า
พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปีใหม่สงกรานต์ฮอดแล้วสิบสามเมษายนมื้อนี้ก็อ่าลงมาส่งไอ้เพิ่นเดินไว้สั่งก็สมโภชพระ
แม่น สมน้ำพระ
สมน้ำพระเนาะ
สมพระเนาะ
อ่ามาฮดน้ำนี่ล่ะขอพรพี่น้องเอ้ย
แม่น ทางลูกชายชื่อจังไดก็ว่า
ขอ นี่บ่น้องตีหนึ่ง
โอ้ปีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้วเกิดตอนตีหนึ่งจัก
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็ดีแล้วเออ
โอ้ ย
แล้วตั้งแต่ตีหนึ่ง
ชื่อนี่ก็มีที่มาที่ไปอยู่ได้
เออ
ตีหนึ่ง
เกิดตอนตีหนึ่งก็ซื้อให้ตีหนึ่งเลย
เอาเท่านั้นเลย
เออเนาะ
แต่คนที่สองก็สิแม่นตีสองแล้วบาทนี่
ตีสองตีสามไปบ่
โดย ตีสองตีสามไปบาทนี่
เออเนาะ ก็รอคิวต่อไปให้ผู้คนบางๆก่อนพี่น้องก็จึงได้เข้าไป
จังว่า โดยก็รอจังหวะนี่แหละ
เพราะว่ามัน แม่น
คนมันหลายโพดน่ะนะ
ยันล่มเนาะ <laughs> ยังไม่ได้รดน้ำพระ
บ่ได้ไปหาน้องต้าบ่
กาโดนๆไปเทื่อนึง
อ๋อไปเยี่ยมไปยามเพิ่นนี่เด้อ
ก็บ่ค่อยได้ไปแม่น
สิใกล้แล้วได้เราก็ได้
ไปเยี่ยมพยายาม ใกล้ยัง
ได้ยินเราบอกเมื่อนั้นว่าวันที่
ใกล้สิคลอดแล้ว
โอ้ใกล้สิคลอด
สิบห้า
แม่น อ่าเพิ่นคือว่าเพิ่นว่ามีอาการดุอยู่นะเจ็บเหนียวว่าซั่น
แม่นจังว่า แม่นเห็นไปเมื่อนั้นก็เพิ่นว่าเจ็บเอวหั้นแหละ
แม่นใกล้สิคลอดแล้วบ่จัก
จังว่ารุ่นกันอยู่สามีกับอันสาวต้าเพิ่นเนาะเป็นจังใดไผสิออกก่อน
เออเป็นจังไดทั้งอ่าเมียบ่าวต้าไอ้สามีเพิ่นได้เมื่อใด
เพิ่นก็สิรุ่นราวคราวเดียวกันกับอันสาวต้าคือกัน
บ่
แม่น
โอ
เพราะว่าทางสามีเพิ่นเป็นบวมเป็นหยังแหน่
้ เอา
บวมน้ำมือน้ำแข้งน้ำขาน้ำตีนสินะ
เอออ่า
คืออึ่งไม่ไข่นี่หลังตีนค่ะ
บ่ แนวแนวนั้นเนาะ
เออ
อ่า
แต่ทางเกต้าเพิ่นบ่เป็นหยังเนาะเห็นแล้วคือว่าปกติอยู่
ใกล้เลยเด้ แม่นแม่น หมอมาแล้ว
แม่น บ่แม่นเมียถาไปรดน้ำว่าซั่นเนาะ
แต่ว่ารอคิวกันแล้วไปสันเอาไปรดน้ำรดในก่อนแล้วบาดนี่เด้อ
<laughs> ไปไปซั่นเนาะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปน้ำลัง
โดย
โน้ยเนาะสบายด
สบายดีี
เนาะเพิ่นให้เพิ่นเข้าไปก่อน
พี่น้องเอ้ย ไปไป
เดี๋ยวทางสาวเวียวสิเข้าไปน้ำลัง
มามา เออ
หลายคนยันล่ม
แม่นแม่น
อือ
เตรียมรถเด้อใช้จอบ
ยืนนั่งรอคิวต่อไปนี่ก็เบิดตาพี่น้องเนาะนั่งอยู่นี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยสาวฟ้าเพิ่นมา บอยสามีสบายดีดู เออตัวเนาะ เออเออเออ อ่าของผู้สาวอันนี้เนาะ ผู้สาวก็อายว่าซั่น พูดเนาะ สิไปเที่ยวไปลิ้นทางใดนี่บ่ฮู้ มีบ่อนไปบ่
แม่น
ว่าตู้อีซะอีกไปตู้หยังอีก เออตัว ครับยังบ่มีอันไปทางใดเนาะ คือทางเอื้อยเพิ่นได้ซะ ไปทางใดมื้อนี้
บ่ได้ไปทางใดไปนานมื่นก็ ไปกรุงเทพอีกแหละพักผ่อนอยู่หน้าก่อน
อื่นก็ไปอัน สู่เวียกสู่งานอยู่ฝั่งฝั่งไทยต่อเพิ่นว่าเนาะ
ไปต่อหุ้นอีก
นี่แหละพี่น้องก็อยู่ซื่อบ่ได้เฮาก็ได้ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงิน
แม่นไปหาเงินก่อนอยู่บ้านเฮาบ่มีเวียกเฮ็ด
โดนได้มาบ้านมา
แม่น
อันพ่อน่ะพ่อแม่
ปีละเทื่อนะ
เพิ่นไปไทยนี่ฮอดปีปีปลายแล้วบ่
ฮอดวันที่เช้าจะฮอดปี
โอ้
ลงวันที่เช้า
ปกตินี่ถ้าบ้านสาวแววบ่ได้เฮ็ด YouTube บ่ได้อยู่บ้านนี่ไปกับเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะเป็นคู่ค้ากันเลย
แม่นแต่ก่อนก็ไปน้ำกัน
แต่ว่านี่ผัดอ่าบ่ได้ไปนำกันเพิ่นนี่พุ่นแหละสาวแววก็คือ YouTube อิหยังบ่รอดพุ่นแหละสิได้ไปนำเพิ่นอีก
แม่นแล้วจังไปน้ำหลัง
อ๋อเนาะโอ้ ยังโดนอยู่เพื่อสิแล้วอันนี้ยังหลายคนอยู่ซั่นเนาะ ทางจุน้อยก็ย่างขึ้นย่างลงอยู่อันนี้
ไปเลยเรียนแถวมากะ
ไปไปไป
ปฏิบัติ
แล้วแล้วก็แล้วเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ย จังได๋อันขอขมาเพิ่น ขอขมาเพิ่นก่อนเด้อขอหด น้ำขอล้างน้ำกราบเพิ่นก่อนล่ะ นางกราบเพิ่นก่อนเออ เออกราบเพิ่นแล้วก็ขอขมาเพิ่นขอหดน้ำเพิ่น ผู้ข้าขอหดน้ำขอส่งน้ำอย่าให้ผู้ข้ามีบาปมีกรรมเด้อซั่นดอกเออ บ่ไปเนาะ เอาบ่มีก็หดโลดเด้อันนี้เออเออ
เอา
เออเออหดโลด
ไปตองก็มีอยู่ในมือน่ะบอย เอาโคตรโลด นี่ไปฟ้า
นี่
ไปตองซิ
เอาไปตองซิดเอา <laughs> นะ
ได้นี่มี
แกะให้น้องก็ได้แกะให้น้องก่อน
นี่มึงกระหยินลงอันนี้นี่
เอาใส่หรือค่อยถอกเอาเออ โอ้ยเนาะ ไปบอกไม่แน่เจ้าบ่พอ <laughs>
เอาเอาดีๆนะแจ๊บเว้ยน้อง
เนาะ ย่างค่อยย่างไปฮดอันลายผ้าลายอันพระองค์เพิ่นเนาะ อ้าวอันเก่าอีก <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะลานเพิ่นก็บ่ค่อยเป็นบันได เนาะ
เปียกอ่ะ
ขอขมาก่อนอ่าฮดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ
มีลูกกูเจ้าด้วยสาวแววตา
โอ้ขอบใจเนาะเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย อืมฮะ ให้เพิ่นแล้วเพิ่นแหละสาวแววก็สิได้เพิ่นจับกล้องให้ นี่ก็ทางเมสาวแววเนาะ เพิ่นก็ได้ลงมาปีนี้ นี่ก็คืออ่าผู้สาวเนาะยังบ่ทันได้ลูกได้ผัวพี่น้องเอ้ย จะว่าเรามีคู่ใจแล้วจ๊ะ โอ้เนาะยันว่ามีคู่ใจแล้วซั่นดอก อืม อันนี้ใช่สาลูกเจ้าได้สาผู้นี้
อยู่เพื่อน
อันนี้ก็คือเกิดรุ่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะสาวแววเกิดก่อนเพิ่นอีกเพิ่นน่ะโตใหญ่กว่าสาวแววพู้ จนได้ลูกได้ผัวเลยเพิ่น โอ้เนาะกับอันเพิ่นกับข่อยนี่คือว่าต่างกันโลดเนาะ เพิ่นใหญ่เพิ่นเป็นคนตัวใหญ่นะพี่น้องเนาะคนอวบ อืม ดอกจำปา อ้าวเนาะ
ไปได้ไดสิดี
<laughs>
เป็นค่าปีเก่าต้อนรับปีใหม่เห็นมีแต่สิ่งดีๆ
ผัวบ่ต้องปรารถนาได้ผัวอีดอกบ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสาวแววก็สิได้ขอ อ่าส่งพระเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้ทางแม่เพิ่นมาจับกล้องให้ ตอนนี้ก็คนกับบางก็คือกำลังสิเข้าไปอ่าสรงน้ำพระเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสรงแล้วก่อน หากว่าแหย่กันหลายแล้วมัน ยาก ยันล้มทับพระเนาะ <laughs> ทางหลานรักเอออันทดน้ำอ่าทางแม่เพิ่นเนาะ
เบิ่งเด้อสิโหดให้
อืม
แล้วแล้วบ่ทางเอื้อยมี
อืมอยู่ดีมีแฮ
ขึ้นมาพี่ก็ได้แม่
ง
พ่อแต่ว่าเองได้ไหมช่วยหน่อยดู
หลายพะเนี่ยลูกค่ะ
ขึ้นมาอยู่ทางนี้ก็ได้ไหม
นี่เห็นอยู่นี่
มาทางนี้มันจะแบบเห็นทางพระทางหยังคักเลยเห็นทางทางนี้ ขึ้นมาเลยแล้ว
แม่นว่ามีอยู่ทางนั้น ต้องพดพระใหญ่ใช่ไหม พระน้อยก็มีเหรอ รูปได้แล้วไปรูปไปแล้ว
เปียกได้ทำมาช่วยให้เรา
เอาให้บายก็ได้บ่ ฮะ
บายบายแล้วแหละ
ที เอาอันนั้นมาให้เองก็เฮ้ยอันน้ำมา
น้ำบ่มี
มาลูบหัวนะ
จกเอาซื้อแล้วว่าสิมีน้ำก็บ่มี
น้ำเอาหน่อยตัวได้
ตักไม่ใช่บ่มีคนน้ำมีแต่แบบ เด็กเจ็บพด ตรงกัน
เออตรงเอา หดน้ำมือเหินเด้ตรงน้ำมือหดเนี่ย หดน้ำมือเออ
ไม่แห้งเลย
<laughs>
วัน เจ็บจะอยู่ได้
<laughs>
โอ้ยให้ชุ่มให้เย็น ผู้ขาห้อนผู้ขาลน ผู้ขาฝนน้ำผ้าน้ำฝน นอนกับค่ำกับคืนก็ดีอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
สีบักโม <coughs>
ยังเห็นบ่แล้ว เออยังส่งทางบ่แล้ว ยังส่งทางบ่แล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็คือลงมา
อันที่เท่าไหร่
มาโพดพาอีกเนาะผู้ป้าทางเอื้อปทุมมาเพิ่นก็แล้วแล้วบ่
อันที่สอง อันที่สองก็ดี
สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อ
เออ
แล้วแหละ
แล้วแล้ว
ไอ้เสียอาจารย์เพราะว่าคนเอาไปอ่านแล้วบ่เข้าใจเออ
นี่ก็ยังเต็มอยู่นี่น่ะ แต่ว่าสิโพดให้ก่อนมา
เอาสิส่งให้
เพราะว่าที่นะหาไปตั้งทุกวันแต่ละแนวแนวกันเด้อ
อ่าปีใหม่ให้อยู่ดีมีแฮงอ่า อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้ออ่าสุขกายสุขใจ
เออก็จะอ่านให้ฟังเด้อ แต่สิเปิดมาฟังเออ
สา
มีคู่มีคิงบ๊ายบาย
การนี้ชื่อว่า
<laughs> ว่าเนี่ยหมาเถอะเนาะเอามา
ธรรมพานเออ
อ่า
โพดให้เจ้าบัดนี้
พระเวทท่านของคุณสั่งเรือสั่ง
อ่า
อ่าตัวอยู่ดีมีแฮงปีใหม่มา
เสือให้เศร้าคาริน
อ่าสา
ฮอดแล้วความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมี
เพราะการนี้จึงทำดวงเลิศทำประเสริฐคือพระนิพพาน
ให้เดินทางไปไสมาไสขอให้รอดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
คนสามารถเห็นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเป็นเรื่องใหม่เรื่องใหญ่เออ
ธุอ่าเช่น
แล้วจึงได้
สาธุ
กันเช่นกัน
คุณ
อยู่ดีมีแฮง
ความซับซ้อนทำทอ
สิเมื่อแล้วบ่
โดยสิเมื่อ
ทำไรใส่
เออโอ
แล้วบัดนี้
นี้
เคสันเนาะสัน
ไป
อ่า
ไปฮดอันส่งพาทางนี้ก่อน
ถ้าผู้ที่
ต่อ
เด้อ
ในโยปาเพิ่นว่า
ผ้าป่าน้ำเพิ่นแล้วบ่
แม่นกำลังสิไปนี่แหละ
ว่ากบ ท่านตาย
โอเค
ถามแม่
ดีเพราะ
โอเคไป
เพิ่นอยู่
ได้มีเวลาอันสอด
อาบุญน้ำกัน
แม่นแม่น
ได้ประกอบ
ไป
อ่ะสบายดีเด้อสัน
โดยการทรงทาน
โดยสบายด
สบายดี
ใครี ได้ท่านบูชากันนี่ก็ถือว่าดีแล้วญาติโยม
เนาะเพิ่นก็ แล้วก่อนแล้วทางนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
พระเวทท่านสร้างเนาะท่านสร้างตัวตัวท่านเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่เฮาก็มือเฮากับท่านนี่ก็มือนี่
เอ้ยคนพระเพิ่น
เฮาท่านเฮาเป็นบุญเป็นกุศลพระเวทท่านสร้างเนาะ
แต่ทางแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะ
ใครที่ว่าจะได้กยาวญาติโยมใครว่าเฮาบ่ดีแน่เออสนั่นอิงตามศรัทธา
ตอนนี้เพิ่นก็มีบุญผ้าป่าแล้วพี่น้องเนาะต่อผ้าป่าแต่สาวแววก็สิไปหาสงพระ
แบ่งกันกันที่สิบสามเหรอภายในกันที่สิบสามเบอร์หนานะ
สงพระใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เออเนาะ
แล้วก็ต้องขอภัยก่อนเบอร์
แดดพี่น้องเอ้ยพอดีกับลิ้นน้ำสงกรานต์เลย
กันที่สิบสามใช่ไหมเออ
แดดแดดจังซี่เนาะ
กันที่สิบสอง
พูน
เออกันที่สิบสาม
อืม
เอากันห้ากันที่สิบสามใส่
เปิดน้ำเขาโอ่ง
อ่านกันที่สองก่อนเด้อกันที่สองบอก
พี่น้องเอ้ย
กันที่สิบกันใช้อ่านให้กันอ่านผ่ากันว่าอ่านให้ฟังเลย
มาส่งน้ำพาเพิ่นก่อนเด้อเนาะ
แล้วในกันที่สองเนาะเออสื่อสังคติมันเป็นการให้โศกพุทธนอกผ้ามาพอพบกันในดงบวงเขา
ไปผู้ขา วางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้ำอะไร
โอ้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือมานั่งอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดถ่ายรูปงามบ่ซะมิ
งาม
งามเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะโอ้ ก็คืออ่าโฮดส่งพระเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือสิขาดตอนตอนเนี่ยเพราะว่าพื้นที่เต็มเนาะก็เลย บ่ได้อันทุกบาททุกทุกอย่างเนาะ บ่ได้ครบทุกอย่างทุกขั้นตอนหั้นนะ ตอนนี้ก็คือสิพากันเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ยส่งพระแล้วก็ได้เนาะก็มานั่งเซาห่มเซาแดดก่อนแดดแห้งแห้ง ถือว่าเย็นหลายเปียกบัดนี้แต่ละคนเนาะ เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นก็โฮดกันเสียผู้สามีปิดให้เพิ่นเบิ่งแน่
เย็นเอา
<laughs> เปียกบาดนี้ตอนมาน่ะแต่ละคนแห้งเนาะพอตอนกลับถือว่าเปียกว่าทุกคนพี่น้องเอ้ยม่วนแล้วก็ซุ่มเย็นเบิดสุขุสุคนเนาะขากลับพี่น้องเอ้ยจังใดก็วันนี้เมื่อเฮือนเมื่อซ่านก็ อ่าแม่นบ่ถ่ายรูปเพิ่นเฮ็ดนี่นะ ผู้ทางนั้นก็เป็นอันย้อยอยู่คักซ้ำ ก็คือสิได้กลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะมาวัดมื้อนี้ก็คือว่าได้บุญหลายแล้วแหละจังใดก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทางสาวแววก็สิได้ขอหาตัวจบคลิปจบกล้องก่อนสามีเงียบมาเนี่ยคือสิไกลแท้ไกลบ่
พอดีแล้ว
เออเนาะ จังใดคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะจังใดก็ปีใหม่นี้ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะให้ร่ำให้รวยเงินทองพี่น้องเอ้ยเดินทางไปไสมาไสให้มีแต่สิ่งดีๆให้รอดปลอดภัยเนาะจังใดก็อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย